ดึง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 
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ต้อนรับสู่รายการเกมที่จะมาทำให้คุณได้100,000ด้วยต้องตอบคำถามให้ถูกก่อนนะครับ มีจำนวนประมาณไหนก็ได้นะครับผม และนี่คือรายการ เกมกล่องลับ และนี่คือรายการเกมโชว์ที่คุณจะมาต้องมาทำให้มันให้ได้100,000นะครับ การให้ทำให้100,000อันนี้ผมบอกกันนะครับว่าขั้นแรกคุณก็ต้อง มาเล่นนะครับ ซึ่ง ไอ้บัสทำทำไมเนี่ย นะครับ ก็ผู้เข้าแข่งขันวันนี้นะ ผู้เข้าแข่งขันวันนี้กลุ่มกี่พันไปอยู่ในสวรรค์ <laughs> กลุ่มกี่พันไปอยู่ในสวรรค์
นะครับสำหรับรายการผมนะครับรายการ อะไร
ทักทายนายพัน
เนี่ย เป็นรายการต่อไหม
ก็เวลาแล้วนะครับผมกลุ่มกี่พันวันนี้ไม่มานะครับผม ก็วันนี้พวกเขาเห็นฉาบนะ เยอะมากนะ ไม่รู้เยอะจริงเปล่า รวมถึงป้อนด้วยนะที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาคัดเลือกกันนะครับ ว่าใครจะได้มาเล่นในวันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้ใครเรียกกูลกิจพัฒน์ครับ
<laughs>
ด้วยนะครับไม่แข่งด้วยนะฮะขอบคุณครับ
โอเค
เมื่อกี้ใครเรียกกูลกิจพัฒน์ครับผม
แล้วใคร มาก่อนเรียก
เมื่อกี้ใครเรียกกูลครับผมถ้าไม่ตอบนะฮะดีครับพุงครับผมดีพุงครับผม
นี่ เขาเป็นป้อนนะป้อนกำลังจะมาเซ็ตเจาะที่นะครับโอเค ใครจะมาเล่น
เจาะ
ใครจะมาเล่นในวันนี้นะครับผม ก็รอดูนะครับกด3 2 1กด ไม่มีใครกดใช่ไหมโอเคเดี๋ยว
บายกดนะ
ไป ไลฟ์มาเลือกได้เลยครับ โอเคสวัสดีครับบาย เงียบครับ
อย่าบอกนะไม่
อยู่ที่พิษณุโลก
เขาอยู่พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกอยู่ที่พิษณุโลก
เราไปที่โลกพิษณุโลก
นะครับ แล้ววันนี้คุณจะมารับ100,000นะครับไม่ถ้าไม่มารับก็ไปกินคุกอีกนะครับนะ
เดี๋ยว พิธีกรผู้ช่วยผู้คุมทีมผู้คุมผู้เข้าแข่งขันครับ
โอเค วันนี้คุณจะมารับ100,000นะครับ
เงียบ
แค่อยากรู้
ไม่มารับนะ ไม่มารับใช่ไหมโอเคงั้นไปกิน พิซซ่า
ครับคุณ ครับ
บอยอายุเท่าไหร่ครับ อายุ11มั้งนะ
มั้ง
ต่ออีกแล้วกันนะครับ
ป่านนี้ป่านไปแล้วป่านนี้นี่
แล้ว เดี๋ยว รายการผ่านมัน
โอ๊ย
พอแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยวมาริโอบาซูเปอร์คุณโอเค
มาอยู่เลย ต้องอยู่ช่องเราจะต้องดูไปนานอีกแล้วแน่ๆเลยนะ
โอ้
มา
มาเริ่มคำถามครับ คำถามนี้คำถามเกี่ยวกับ Roblox เดี๋ยวนะ โอเค Roblox เกิดขึ้นปีไหน
เดี๋ยวคัดก่อน <coughs> ขออนุญาตบอกเรื่องคำถามใหม่ ผมอยากได้ลูกเล่นพิเศษ ขอโทษที เรื่องคำถามใหม่ครับ
ชื่อ Roblox ที่เป็น Roblox ที่เป็นคนชอบเล่นเกมนะครับ เกิดขึ้นปีไหน กอไก่ อันนี้มีกอไก่จนถึง คอควายนะ กอไก่ ต้น1989ขอไข่1990คอควาย1991 191เหรอ
พิธีกรนะขนาดคุณเป็นพิธีกร
1991โอเค
อยู่นั่นแหละ
นะครับ คุณ ให้เวลาในการคิด1 นาทีครับ1 นาที ใครไม่จับเวลาได้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้กี่นาทีนะ
1 นาที
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตจับเวลาก่อนนะใช้ยาใช้หน้าจอนะครับ
ครับ
มา นาฬิกา
โอ้ย อย่าเพิ่งตอบดิใครบอกตอบ โอเค ไม่ต้องจับเวลามั้งไอ้บ้ามันตอบแล้ว บอยมันตอบแล้ว
จับเลย ตอบแล้วเหรอ
บอยบอกตอบว่า1989เป็นคำตอบที่ เป็น คำตอบที่ โอเคนะครับ คือสุดยอดจริงๆนะไม่ใช่ว่าไปเสิร์ฟนะ
ไม่ได้เสิร์ช
โอเค
ไม่ได้แข่งผมไม่แข่งรายการผมไม่ได้แข่งรายการเกมโชว์โอ้ยกลัวหาว่าผมเปิดนะไม่เอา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 ไม่
โอเคนะครับ คำถามต่อไปครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
หนึ่ง
รายการ
หนึ่ง
การ์ตูนทั้งหมดควรอยู่เรตติ้ง ไหนใด กอไก่ ทอทุกวัย ขอไข่ ขอไข่6 ถึง 12 ปีก็คือเรต ที่6 ถึง 12 ปี คอควายปฐมวัยตลอด5 ถึง 5 ถึงไม่ใช่3 ถึง 5 ปี โอเคให้เวลาคุณคิด1 นาทีครับ อ่ะ ผมบอกอีกทีนะ รายการการ์ตูนทั้งหมดควรอยู่เรตติ้งใดนี่ต้องบอกอะไรนะ กอไก่ทอทุกวัย ขอไข่6 ถึง 12 ปี คอควายปฐมวัย3 ถึง 5 ปี โอเคให้เวลา1 นาทีครับ1 นาทีนะ โอ๊ยอย่าต่ออย่าเพิ่งตอบดิรอเป็นไหมถ้าไม่รอไม่เป็นนี้ แล้วผมขอถามก่อนนะว่ากลุ่มกี่พันอยู่ไหนหรือว่ากลุ่มกี่พันไม่ได้มาวันนี้
มาก็นั่งหัวโดอยู่เนี่ย
เออ
กลุ่มกี่พันญาติตลอดนะครับแสดงว่า
สงสัยป่านนี้
ไอ้ เฮ้ย
ได้จบจะได้พักสักครู่ไหมเนี่ย
นี่เห็นกูนถืออะไรไหม
ถือชาโนเย็น
ชาเย็น
ชานมเย็นก็บ้าแล้ว
เย็นตั้ม
โอเค
โอเครีบเฉลยเลยรีบเฉลย
โอเค
อะไร
ไหนไหนไบร์ทก็บอกแล้วนะ แต่เดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่าคุณต้องคิดก่อน คิดให้มัน
โลโก้ก่อน
โอเคมัน เฉลยเลยกันนะ ไบร์ทตอบถูกเปล่าถ้าตอบผิดนี้คุณไหม ก็ได้
อ๋อเหรอ นี่ข้อที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเร็วจัง
รายการอะไรนะโอเค5 ปีทุดทุดไม่ทุดหรือทุดไม่ทุด ผิดครับ
อืม
ข้อนี้ผิด
ขอคำตอบ
มันต้องเป็น 6 ถึง 12 ปีหรือไม่ก็ทอทุกวันนี่แหละ นะ ก็ไปก็ได้ไปหนึ่งคะแนน เออ นะครับโอ้โห ก็เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวพักสักครู่เลยนะ
โอเคพักสักครู่ครับ
พักสักครู่ครับ
กึ่ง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 
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะครับผม กลับมาเข้าสู่รายการของเรานะครับรายการเกมออกลับนะครับ ก็มาช่วงคำถามต่อไปนะครับผมยังเป็นคำถามนะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ2ช่วงเท่านั้นนะครับ ผม นะครับ ก็ ไว้นะครับตอนนี้คุณไบได้แค่1คะแนนนะครับ ก็ขอให้คุณไบได้แค่ประมาณ3คะแนนถ้าไม่ถึง3คะแนนคุณก็ไม่ได้มีสิทธิ์ฝึกก่อนนะครับ โอเคนะ
ได้
ก็ มาคำถามต่อไปครับ
ต้องมีจับเวลาไหม
จับไปละเดี๋ยวไปก่อนเลย ตอนนี้ขอเป็นคำถามเกี่ยวกับไก่ KFC แล้วกันใครที่ชอบกินไก่ KFC นี้
นาทีนะกี่นาทีนะ1 นาทีใช่ไหม
1 นาทีใช่ ไก่ KFC เดี๋ยวแป๊บนะ ขอพักก่อน
มัน
ใครชอบ KFC บ้างครับ
พ่อค่ะ
ชอบ ไบไม่ชอบใช่ไหม หรือว่าชอบ หรือว่าไม่อยาก บอกไหน ถ้าชอบนี้คุณก็ตอบมาให้ถูกเลยนะครับ
เฮ้ย
ถ้าตอบผิดนี้ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่า
เดี๋ยวคำถามนะ
คำถามมาครับ ไก่ KFC ชิลลี่บอส ก็เป็นคำถามไม่รู้ตอนนี้มีไก่ KFC ชิลลี่บอสอยู่ยัง ไก่ KFC ชิลลี่ ชีสบอสราคาเท่าไหร่
จับเวลาเลยไหม
ยัด กอไก่45 บาท ขอไข่20 บาท20 บาท คอควาย10 บาท เหมือนว่าลงไปเหมือนว่าเรียนมาก ไปหารร้อยเลยอะ โอเค อย่าเพิ่งตอบนะครับ ให้เวลาคิดก่อน นะครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมา
เออ
อะไรก็ได้
ขอไข่
เฮ้ยไม่ใช่ อยากเฉลยนะครับ
กี่นาที
99 บาทโอ้ผิดครับผิดครับไม่ใช่ นั่นแหละ
จับเวลา
นั่นมันทอด
หยุดเวลาทั้งหมด
ตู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  บาท EP 5ยัน
เขาตอบยัง
99 บาทผิดครับไปบอกว่า99 บาท ไม่ใช่นะ45
เขาตอบ
บาทโอ้ยแก้เลยไม่ได้เป็นผู้เล่นครับขอบคุณครับ
69 บาท
เอ้ยบอกว่าไม่ได้เป็นผู้เล่นอย่า
ครับ
ที่ผมถามไว้นะครับ โอเค แต่คนที่บอกว่า ไว้ได้แค่1 คะแนน แกน่าจะได้เล่นในเทปหน้านะ โอเค แกน่าจะได้เล่นเทปหน้านะเห็นตอบกี่แหละตอบแพ้ไหม นะคำถามต่อไป เนี่ย3 ข้อนี้มันจะมี ทำไก่ KFC แล้วก็พิซซ่า <laughs> มาครับ ไก่ KFC The Boss Chili Cheese Boss ก็คือเป็นชุดนั้น นะ ก็ราคาเท่าไหร่ กอไก่45 บาท ขอไข่169 บาท คอควาย200 บาทอันนี้คนที่ไม่ได้เล่นนี้อย่าบอกอย่าตอบนะ อันนี้ตอบเฉพาะแค่ใบเท่านั้น นะครับ ถ้าพอแล้ว โก้โก้โก้ โอ้ยคุณก็เนาะ45 บาทผิดครับ ผิด45 บาทไม่ใช่169 บาท ใช่เหรอเนี่ย น่าจะใช่นะโอเคนั้นคำตอบคือ169 บาทถูกต้องครับ ต้องลองเปลี่ยนซ้ำนะโอเคนะครับ คำถามต่อไปครับ ถ้าคำถามสุดท้ายนี้ ใบถูกนี้นะคุณได้มีสิทธิ์เบิกก่อนถ้าคุณไม่ได้มีสิทธิ์เบิกก่อน จบเกมเลยครับ โอเคคำถามมานะครับ ก็รอบนี้ขอให้ตอบถูกแล้วกัน ถ้าตอบไม่ถูกนี้คุณก็อดได้ เบิกก่อนนะครับ มาครับ พิซซ่า1แถม1แล้วก็1แถม1ไม่ใช่ พิซซ่า1แถม1พิซซ่า น่าจะมวนสุดทีมนะผ่านการ ปกติราคาเท่าไหร่ อย่าเพิ่งตอบนะ ละกอไก่45 บาทขอไข่ 1,000 บาท คอควาย379 บาท โอเคเวลาเริ่มครับ ขอไปคิดแป๊บ นี่เดี๋ยวโปรโมชั่น1แถม1โอเคแป๊บเนอะ แล้วค่ะ239 บาท ไม่ใช่1 1 1 2ไม่ใช่อยู่ดี ไม่ใช่ ถ้า หมดเวลาเหรอ
อืมครับ
อ้าว ไปไม่ไป ตอบไม่ทันนะ ก็เฉลยนะครับ น่าจะคอควายนะ เฉลยนะ ถ้าราคาผิดขออภัยด้วยนะครับ เฉลยครับคอควาย379 บาทครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ครับ ก็สรุปนะครับไปไม่ได้ อะไรนะไม่ได้เปิดสิทธิ์เปิดก่อนครับ ก็ไปไม่ได้เปิดไม่ได้มีสิทธิ์จะเปิดก่อนนะครับ เพราะว่า คำถามนี้เพราะว่าไม่ถึง3คำ3ที่ถูกต้องนะ มา ก็ติดตามรายการบ้านหมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ น่าจะ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว หมดเวลาออกรายการเกมก่อนรับแล้วนะครับ ทำไมวันนี้สั้นจะไม่รู้นะ สั้นไหม สั้นๆนี้นะ นั้น ขอหมดเวลาเรียนเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ ศุกร์ที่ 4ของเดือน นะครับ ถ้า จำไม่ผิดนะ วันนี้ก็ทางช่อง BTV HD นะครับ วันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ